นิทานพื้นบ้านเรื่องนางแตงอ่อน ที่เมืองนครศรีเจ้าเมืองนามว่าพระยาโกสีมเหสีนามว่าทองแดงมีโอรสนามว่ามหาวงศ์ท้าวมหาวงศ์ชอบกีฬาชนไก่วันหนึ่งไปต่อไก่ในป่ากับขุนสี่คนคือขุนเครือขุนคานขุนเข่งและขุนทุ่มผู้ ได้ธิดาจระเข้ชื่อนางแตงอ่อนผู้มีรูปกายเป็นมนุษย์มาเป็นมเหสีนางแตงอ่อนประสูติโอรสเมื่อท้าวมหาวงศ์ไปคล้องช้างในป่านางจึงถูกหมู่มเหสีทั้งหลายเปลี่ยนโอรสของนางเป็นจรเข้และโอรสจึงเอาไปลอยน้ำ เทพธิดาจึงนำไปเลี้ยงไว้บนสวรรค์และตั้งชื่อว่าสุริยง ส่วนนางแตงอ่อนถูกสามีขับไล่ออกจากเมืองเพราะประสูติโอรสเป็นจระเข้นางแตงอ่อนกลับไปเมืองนาคพบกุมภาพี่ชายของตนปกครองเมืองนาคสืบต่อจากบิดาพี่ชายกุมภารู้ข่าวด้วยความสงสาร ได้มอบเมืองให้กรกันผู้เป็นน้องชายปกครองต่อส่วนตนกับแตงอ่อนได้บวชเป็นฤาษีเพื่อเรียนวิชาไว้แก้แค้นมหาวงศ์ซึ่งขับไล่น้องสาวตน สุริยงได้ศึกษาวิชาการต่างๆและได้ลงมาพบว่ามารดาตนถูกยักษ์ลักพาตัวไป จึงได้ตามมารดาคืนและรบกับยักษ์จนได้ชัยชนะสุริยงได้นางปทุมมา นางอินทวงศ์นางหยาดคำและนางคำไหลเป็นภริยา ซึ่งยักษ์นั้นได้ลักพาตัวมาไว้และสุริยงก็ได้พามารดากลับบ้านเมืองมหาวงศ์ได้ทราบความจริงว่านางแตงอ่อนถูกใส่ร้ายและสุริยงคือลูกของตนพ่อแม่ลูกได้พบกันแล้วเข้าใจกัน ทั้งสามคนจึงได้อยู่ด้วยกันอย่างสุขสันต์ในบ้านปลายชีวิตและครองคู่เมืองนครศรีสืบมา